สวัสดีครับพี่น้องครับ เย็นวันนี้เรามาให้อาหารไก่ดำภูพานของเราครับ โตเป็นหนุ่มเป็นสาวกันแล้ว เริ่มโตเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วเนาะ ดูนะ จ๊ะเอ๋ นี่ฮะ นี่ผสมนะครับ สายพันธุ์อะไรก็ไม่รู้นะเนี่ย อยู่นะ ไม่ดื้อนะครับเนี่ย อยู่จนคุ้นแล้วครับเนี่ย น่ารัก นี่เป็นตัวเมียนะครับพี่น้องเนี่ย ยืนตรงๆ ลูก ตรงๆ ตรงๆ แน่ น่ารักนะครับเนี่ย แหม ไม่กลัวคนครับ ดูกับข้าวเขาครับ มีอะไรเอ่ย ขุยมะพร้าวนะ ไอ้กากมะพร้าวกับข้าวโพดนะครับ กินกันลูกมา มา แป๊บ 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 นี่ นี่ ภูพานสาย 2 นะครับพี่น้อง นี่สาย 2 สาย 1 ครับ สาย 1 อยู่นี่ สาย 1 อยู่นี่ ฮึบ ฮึบ ขึ้นลูก ขึ้น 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 ฮึบ ฮึบ สาย 1 ออกโชว์ นี่ฮะ มีแซมๆ นะครับเนาะ นะฮะ อยู่ใกล้ไปนิดนะครับ โอ้ นี่ครับนะฮะ สาย 1 แล้วไอ้สุกผสมสาย 3 สาย 3 รายงานตัว อึบ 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 นี่นะครับ ไก่ดำภูพานของเรา นี่ก็ประมาณ 2 เดือนเศษๆ แล้วครับตัวนี้ เดี๋ยวจะให้กับข้าวกับปลาเขา น้ำครับ น้ำคนนี้ นะ คงจะหิวกันแล้วครับ ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ